สวัสดีครับ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพชาแนลนะครับวันนี้ก็ดูบรรยากาศก่อนเช็คอินนะครับ หน้าห้องเช่าวันนี้บรรยากาศรู้สึกว่าสวยงามมากนะครับตอนเช้าๆ FC เรามาดูที่มีอะไรบ้างให้ทีมได้ชมกันนะครับ ดูบรรยากาศทางออกนะ FC เนาะ นี่เลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ FC สวยงามมากครับ สวยสดชื่นเลยนะ บริเวณตัวนี้สิดูสิ ครับผมที่พัก อากาศดีนะ เช้านี้นะครับ FC เนาะตอนนี้ นี่ จอมปลวกนะครับเนี่ยดูที่ นี่ครับ โรงแรมรักรีสอร์ท FC เนาะนี่คือ เมื่อคืนนี้ก็พักที่นี่นะครับ FC ทุกท่านนะครับบรรยากาศสวยงามมาก นี่ครับผมนี่ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้จะเป็นต้นของ มะม่วงหาวมะนาวโห่ใน FC ดูออกลูกแล้วนะครับ บรรยากาศต้นไม้นะ สวยงามอยู่นะครับบริเวณรอบ เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ FC นอนที่นี่นะครับฝนตก เช้านี้ก็ยังอากาศยังมืดมนอยู่นะ ครับยังมืดอยู่ครับ FC เนาะตอนนี้ก็ ท้องฟ้าไม่เปิดนะครับอัปเดตล่าสุดนะวันนี้ก็เราก็จะพุ่งเข้าสู่เนาะหนองนานะครับโคกหนองนาเข้าชุมชนลุงพลป้าแตนนะครับที่กุดเรือคำนะครับบ้านดงจำปานะ FC ก็จะได้ไปแต่เช้าเพื่อว่าจะได้หาอะไรทานข้างทางนะ FC เนาะ ตัวนี้ก็อยู่ ไม่ไกลจาก กุดเรือคำเท่าไหร่นะครับ FC ตอนเช้าๆนะครับ นี่คือดอกไม้ สดชื่นนะครับตอนเช้าๆเลย FC เนาะสวยงามมากนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นเส้นทางออกไปเข้าวานรนิวาสนะครับทางขาขึ้นแล้วก็ขาลงจะไปกุดเรือคำใน FC เนาะ ก็สำหรับคลิปหน้า FC เนาะก็เอาไว้ที่นี่ก่อนนะครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสุภาพชาแนลด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ